สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ford Apple นั่นเองนะครับวันนี้ผมก็จะมีรถอีกหนึ่งคันที่จะรีวิวให้พี่ๆแฟนเพจได้ดูกันนะครับกับรุ่น Everest Sport นั่นเองนะครับคันนี้แต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับ detail รายละเอียดของตัวรถนะครับภายนอกภายในเนี่ย ผมจัดแต่งทรง fitment อะไรกับลูกค้าบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียง เรื่องกันก่อนว่าคันนี้มีออปชั่นอะไรบ้างนะครับราคารถเลย 1,484,000 กับรุ่น Everest Sport นะครับ Everest Sport เนี่ยเขาจะมี 2 รุ่นย่อยนะรุ่น Standard Standard ก็คือรถที่ไม่ได้มีแพ็กเกจเพิ่มนะครับ มีลูกค้าเคยถามว่าแพ็กเกจเพิ่มที่มาจากโรงงานเนี่ยมีอะไรเพิ่มบ้างนะครับแพ็กเกจ B นะครับแพ็กเกจ B ก็จะเป็นแพ็กเกจที่เพิ่มระบบความปลอดภัยที่เหมือนกับรุ่นท็อปสุด Titanium Plus รุ่นพี่นะครับ Titanium Plus ขับ2ขับ4นะครับ เราเพิ่มเงินอีก 58,000อ่ะเราก็จะได้เป็นระบบความปลอดภัยที่ เหมือนกับตัวท็อปสุดนั่นเองครับได้อะไรบ้างนะครับเช่นกล้อง360องศามีให้นะครับระบบเซ็นเซอร์เรดาร์ที่เรียกว่าให้รถมันวิ่งโดยอัตโนมัติพร้อมระบบเบรกช่วยอันนี้ได้มานะครับก็คือเป็นเซ็นเซอร์เรดาร์ที่จับกับรถคันหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติให้นะครับที่อยู่ใต้กันชนตัวนี้นะครับเป็นเซ็นเซอร์เรดาร์นะครับแล้วก็มีระบบเตือนการชนด้านหน้านะครับแล้วก็มีเตือนการชนด้านหลังเวลาเราถอยหลังนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นแพ็กเกจ 58,000 เนี่ยลูกค้าได้ระบบความปลอดภัยที่มาจากโรงงานเลยนะครับไม่สามารถมาตกแต่งเพิ่มเติม ที่ศูนย์ได้นะครับเป็นแพ็กเกจที่เพิ่มมาจากโรงงานเลยนะครับอ่ะเรามาเล่าเข้าเรื่องกันเลยว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับก่อนชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Ford Apple ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับอ่ะคันนี้เลยนะครับ Everest Sport นะครับคันนี้ ราคารถ 1,484,000 เพิ่มแพ็กเกจ 58,000 นะครับราคารถก็จะเป็น 1,542,000 นะครับก็เป็นสีดำเงานะสีไม่เพิ่มสีนะครับ คันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับชุด Victor เป็นชุด Victor เวอร์ชันที่2นะครับนี่เราสังเกตว่าเป็นที่เรามองเนี่ยจะเหมือนว่าเป็นตัว Everest Wildtrak ใช่ไหมแต่เนี่ยเป็น Victor เวอร์ชันที่ 2 แล้วนะครับก็ใส่กับตัว Trend ได้ Sport ได้ Titanium ได้หมดเลยนะครับนี่จะมีคางเป็นสีเทาแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างเขาจะมีคำว่า Victor นะครับติดเป็นสติกเกอร์นะเป็นชุดแต่งของ Victor นะครับแล้วก็มีตัวนี้สปอยเลอร์ด้านล่างของตัวกันชนนี่ก็ยื่นออกมาหน่อยนะก็ดูสวยนะสวยกว่าเวอร์ชันที่1นะครับเป็นเวอร์ชันที่2นะครับก็ลูกค้าเลือกได้นะจะเอาเวอร์ชัน1เวอร์ชัน2สามารถบอกได้ชอบเวอร์ชัน2เนี่ยก็แต่งให้ได้เหมือนกันนะครับ มีเซ็นเซอร์หน้า4จุดนะครับก็พร้อมกับตัวรถเลยนะครับเซ็นเซอร์เรดาร์อย่างที่ผมบอกคันนี้เพิ่มแพ็กเกจ 58,000 ได้ระบบเซ็นเซอร์เรดาร์เข้ามานะครับพร้อมกล้อง360องศามีให้ครบเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวชุดแต่ง Victor เวอร์ชันที่ 2 มีห่วงลากด้านหน้าด้วย 2 ข้างซ้ายขวาลูกค้าสามารถใช้งานได้นะครับกรณีถ้าเราเข้าป่าเข้าเขาออกทริปออฟโรดรถเราติดหลุมเราสามารถให้รถคันหน้าเนี่ยมาลากจูงรถเราได้นะครับแข็งแรงทนทานเลยนะครับนี่ติดยึดกับแคสซีรถแข็งแรงเลยนะครับแบบนี้นะครับใช้งานได้จริง แล้วที่สำคัญของเรามีแผ่นกันกระแทกด้านล่างให้ด้วยนะครับเวลาเราขับทางออฟโรดหรือทางที่มีเศษดินเศษหินของแข็งลุยน้ำนะครับแผ่นยางตัวนี้จะเป็นคอยกัน กันของแข็งเนี่ยไม่ให้เข้าไปกระทบเครื่องยนต์ให้เกิดความเสียหายนะครับก็ถือว่า Ford ได้ออกแบบมาดีนะตัวนี้นะครับ ก็คือถ้าเราขับรถลุยน้ำเนี่ยแผ่นตัวนี้มันคอยเหมือนคอยรีดน้ำออกไม่ให้เข้าเครื่องยนต์นั่นเองนะครับก็ถือว่า เป็นระบบความปลอดภัยที่ Ford เขามีมาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นจนตัวท็อปเลยนะครับมาด้านบนกันนะครับ ชุดแต่ง Victor นะครับเราสังเกตว่า Victor เนี่ยเขาจะมีทั้งกันชนหน้า แล้วก็กระจังหน้าเข้ามานะครับแต่กระจังหน้าตัวเนี้ยเป็นกระจังหน้าที่แต่งเป็นของ Victor โดยเฉพาะเลยนะครับก็เป็น Victor Body Kit Design นะครับมีเป็นซี่7ช่องนะครับก็สวยๆแบบนี้นะครับส่วนมากเราจะเห็นเป็น Raptor V6 นะที่เป็นกระจังหน้าครับลูกค้าก็ไม่อยากให้เหมือนใครอยากแบบคันแรกของโชว์รูมครับก็ใส่กระจังหน้าของ Victor แบบนี้แล้วก็มีไฟ daylight เป็นเหมือนดวงตาสองข้างนะซ้ายขวาก็สวยๆนะครับแล้วก็มีไฟ3จุด ตรงกระจังหน้าให้นะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะแบบนี้ไม่เหมือนใครด้วยนะครับถ้าลูกค้าอยากใส่ก็ เป็นชุดแต่ง Victor นะครับก็สามารถใส่ได้นะครับทั้งกระบะทั้งเอเวอเรสต์ใส่ได้หมดเลยนะครับมีกล้อง360องศาก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับคันนี้เพิ่มแพ็กเกจ 58,000 ครับตัว Everest Sport นะครับ ไฟหน้าของเราเป็นแบบ LED นะครับ Multi Reflector พร้อมไฟ C Cam เป็นรูปตัว C นะครับเป็นสีขาวแบบนี้แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็น LED แสงสีขาวนะครับมีไฟเลี้ยวสีส้มอยู่ตรงไฟหน้าด้วยนะครับครอบไฟหน้าด้วยเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับก็ ใส่ได้ตั้งแต่ตัวที่เป็นตัว Ten นะครับตัวสปอร์ต แล้วก็ตัวรุ่นพี่ Titanium Plus แล้วก็ Wildtrak ใส่ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็อะคริลิกนี่เอเวอเรสต์ เป็นสีดำด้านนะครับก็ถือว่ามาจากโรงงานนะครับก็ติดบนฝากระโปรง ให้กับรถลูกค้านะครับก็ถือว่าสวยงามนะแบบนี้ accessory เสริมเนี่ยเราก็แต่งให้รถลูกค้าให้ดูสวยงามที่สุดนะครับวันส่งมอบก็จะได้แบบสวยๆเลยแบบนี้นะครับ เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ใช้แบบเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูว่าเครื่องยนต์เนี่ยเครื่องยนต์ดีเซลของตัว Everest Sport ที่เพิ่มแพ็กเกจเนี่ยเป็นแบบไหนกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับรุ่น Everest Sport นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Standard หรือตัวแพ็กเกจ เราสังเกตง่ายๆคือถ้าเป็น Standard เนี่ยหม้อลมเบรก เขาจะเป็นแบบเบรกธรรมดาอยู่นะแบบคือเป็นปกติอยู่นะครับใช้หม้อลมเบรกอยู่นะครับถ้าเป็นตัวแพ็กเกจ ก็จะเป็นแบบหม้อลมเบรกแบบไฟฟ้าแล้วนะครับก็เรียกว่าเป็น Electronic Brake Booster นะครับที่นิยมใช้กับรถยนต์ไฮบริดแล้วก็รถยนต์ไฟฟ้านั่นเองนะครับก็เป็นหม้อลมเบรกแบบไฟฟ้าแล้วถ้าเป็นตัว Sport Package นะก็ข้อแตกต่างกันนะครับ ของเหลวน้ำยาฉีดกระจกน้ำยาหล่อเย็นก็อยู่ฝั่งซ้ายทั้งหมดเลยสำหรับตัว เครื่องยนต์นะครับก็ซ้ายของเหลวขวาแบตฟิลนะครับ เราควรจะเปิดฝากระโปรงสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับเพื่อที่จะเช็คระบบไฟนะครับระบบของเหลวต่างๆก่อนที่เราจะเดินทางไกลนะครับเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าในการขับขี่ของตัวรถนะครับก็เปิดฝากระโปรงสัปดาห์1ครั้งเช็คของเหลวระบบไฟต่างๆนะครับ ซ้ายคือของเหลวนะครับแล้วก็ขวาคือแบตแล้วก็ฟิวส์ครับตรงกลางก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เขาวางตำแหน่งใหม่ให้มันมีพื้นที่ด้านหน้าเนี่ยให้มันกว้างมากขึ้นนะเพื่อที่จะให้ตัว เราขับรถอยู่นะครับช่องลมเนี่ยมันเข้าไปเครื่องยนต์เนี่ยอากาศไหลหมุนเวียนได้ดีนะครับเราสังเกตก็คือช่องเนี่ยมันจะเยอะขึ้นนะครับให้ระบายความร้อนได้นะครับเครื่องยนต์จะไม่เกิดความร้อนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะการเปลี่ยนถ่ายของตัวสายพานหน้าเครื่องเนี่ยบูเล่เนี่ยก็จะเปลี่ยนได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับเราไม่ต้องยกรถขึ้นห้อยเลยนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องได้นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์แล้วก็มีแผ่นโฟมครอบเครื่องให้นะครับก็ ลดการสั่นของเครื่องยนต์ลดเสียงได้นะครับแล้วก็ลดการรั่วซึมของของเหลวน้ำมันเครื่องตัวนี้แล้วก็น้ำมันเกียร์กลุ่มนี้นะครับลูกค้าก็ สามารถใช้งานได้นะครับก็มีตั้งแต่ตัวที่เป็นตัว Ten เลยนะตัว Ten Sport ตัว Titanium Plus ก็มีให้แล้วนะสำหรับตัวแผ่นโฟมครอบเครื่องตัวนี้นะครับท่ออินเตอร์แล้วก็มีการออกแบบใหม่นะครับ ให้มีความแข็งแรงนะครับมีความแข็งแรงในการใช้งานอายุการใช้งานก็ยาวนานด้วยนะครับมีการรัดข้อต่อของตัวท่อเนี่ยแข็งแรงทนทานเลยนะครับนี่ ลูกค้าก็สามารถใช้งานได้ยาวนานนะครับก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าท่ออินเตอร์จะรั่วจะขาดต่างๆนะครับเขามีการออกแบบใหม่แล้วนะครับว่าแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ พัดลมไฟฟ้านะครับตัวนี้ก็ มีตัวรีเลย์นะครับคอยวัดอุณหภูมินะครับก็เป็นเหมือนหัวใจสำคัญของเครื่องยนต์นะพัดลมไฟฟ้าตัวนี้นะครับวัดทั้งน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ต่างๆความร้อนของเครื่องยนต์เนี่ยก็จะเป็นพัดลมไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับที่เป็นเหมือนหัวใจสำคัญเลยนะของเครื่องยนต์นะครับตอนนี้ก็800 วัตต์ของตัวพัดลมไฟฟ้านะครับก็เป็นพัดลมลูกใหญ่ที่คอยวัด เรียกว่ารีดความร้อนจากเครื่องยนต์นะครับก็ถือว่าสำคัญเลยนะพัดลมไฟฟ้าตัวนี้นะครับมีเฉพาะตัวที่เป็น Next Gen เท่านั้นนะถ้าเป็นตัวเดิมที่6เดิมเนี่ยเขาจะเป็นแบบธรรมดาอยู่นะอันนี้เป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะครับพัฒนาอัปเกรดให้มันดีขึ้นนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยก็ จับคู่กับไดชาร์จหรือ alternator ตัวนี้นะครับก็ทำให้การจ่ายไฟเนี่ยของห้องโดยสารกรณีถ้าลูกค้าชาร์จแบตมือถือก็ทำให้ไฟมาเสถียรขึ้นนะครับนี่ไดชาร์จนะครับตัวนี้ alternator ก็ ติดคู่กับแบตเตอรี่เลย AGM แบตเตอรี่ AGM เนี่ยเขาจะมีมาเฉพาะตัวที่เป็นเกียร์ออโต้ไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือเอเวอเรสต์จะใช้เป็นแบตเตอรี่ AGM ทั้งหมดเลยนะครับ12 โวลต์ 80 แอมป์เลยนะครับก็ถือว่าเป็นแบตเตอรี่ลูกใหญ่เลยลูกค้าก็ชาร์จแบตมือถือใช้ไฟในห้องโดยสารไฟมันเสถียรมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็ไม่กระชากไฟด้วยนะครับ กล่องฟิวส์ติดกับแบตเลยนะครับก็ถือว่าซ้ายคือของเหลวขวาคือแบตแล้วก็ฟิวส์นะครับการวางตำแหน่งของเครื่องยนต์ของตัวไม่ว่าจะเป็นตัวกระบะหรือเอเวอเรสต์เนี่ยเขาก็จะแยกส่วนกันเลยนะครับซ้ายของเหลวขวาคือแบตฟิวส์นะครับท่อน้ำยาแอร์นะครับในหลายๆคลิปที่ผมเคยบอกนะครับท่อน้ำยาเนี่ยคือเขามีการออกแบบใหม่นะครับไม่ให้มันผ่าน หรือชิดเครื่องยนต์ที่มีความร้อนมากจนเกินไปนะครับเขาจะตีเหมือนท่อเลยให้ห่างจากเครื่องยนต์นะครับไม่ให้ แอร์เนี่ยเวลาลูกค้าเปิดงานแอร์เนี่ยก็ช่วยให้แอร์เนี่ยในห้องโดยสารเนี่ยมันเย็นขึ้นนะครับเรียกว่าลูกค้าเปิดงานเปิดแอร์เนี่ยแค่22องศาเนี่ยโหหนาวเลยนะครับของตัวแอร์นะตัวนี้ก็เป็นการออกแบบใหม่นะครับตัวนี้เรียกว่าพาดไม่ให้มาติดกับเครื่องยนต์จนเกินไปนะครับก็ลูกค้าก็สามารถดูได้เลยว่าการวางตำแหน่งของแอร์ท่อแอร์ของเราเนี่ยออกแบบมาได้ดีเลยนะครับ เครื่องยนต์ของตัว Everest Sport กับตัวแพ็กเกจกับไม่แพ็กเกจ standard เนี่ยเดี๋ยวบอกคือแตกต่างกันแค่ตัว หม้อลมเบรกเท่านั้นเองนะครับถ้าเป็นไม่แพ็กเกจ standard นะก็จะเป็นหม้อลมเบรกแบบปกติอยู่ถ้าแพ็กเกจก็จะเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะครับก็ให้ลูกค้าเลือกนะว่าจะเอาแบบธรรมดา standard หรือจะเป็นแพ็กเกจก็ลูกค้าก็เลือกได้นะครับเพิ่มแพ็กเกจอีก 58,000 เราออกรถราคาล้านกว่าเพิ่มแพ็กเกจอีกแค่ 58,000 ก็จะได้เป็นระบบความปลอดภัยเหมือนตัวท็อปผมก็แนะนำเป็นตัวท็อปดีกว่านะครับตัวนี้แพ็กเกจนะครับก็ได้การขับขี่ที่มันเหนือชั้นขึ้นนะครับอ่ะทีนี้เราไปด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างนะครับคันนี้ก็ใส่เป็นชุดวิกเตอร์นะครับซุ้มล้อก็เป็นวิกเตอร์แบบสีดำเงาแบบ4นิ้วนะคันนี้ชุดแต่งวิกเตอร์มีกันชนหน้าซุ้มล้อกันชนหลังสปอยเลอร์ให้ครบชุดเลยนะครับคันนี้เรียกว่าแต่งเป็นทรงวัยรุ่นดูไบนะครับเท่ๆแบบนี้โช้คเรามีการปรับโหลดถึง2นิ้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างว่าใส่อะไรกันบ้างนะครับ คันนี้นะครับช่วงล่างเนี่ยเราใส่เป็นโช้คของ Profender นะครับ OEM 2.5 นะครับโช้ค Profender OEM 2.5 เนี่ยเราจะมีการเปลี่ยนทั้งตัวกระบอกโช้คให้มันใหญ่ขึ้น 2.5 เป็นแบบ monotube นะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนสปริงเป็นของ Profender ด้วยกันโคลงปีกนกเราใส่ครบเซตเลยให้กับตัวรถนะครับเรียกว่าเรายกของเดิมออกหมดเลยแล้วใส่ของชุด OEM 2.5 ของ Profender เข้าไปนะครับมีกระบอก sub tank ด้วยนะครับปรับได้8ระดับเลยนะครับเป็นกระบอกที่ลดความร้อนของตัวโช้คนะครับเวลาลูกค้าขับรถอยู่เนี่ยถ้าโช้คมันทำงานเนี่ยโช้คก็จะเกิดความร้อนแล้วเรามีกระบอกช่วยเนี่ยทำให้การของโช้คมันจะไม่เกิดความร้อนนะครับก็ถือว่า มี sub tank เนี่ยก็ช่วยให้เนี่ยโช้คเนี่ยมันทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับเวลาลูกค้าขับทางออฟโรดขรุขระนะครับโช้คมีการทำงานหนักใช่ไหมเรามีกระบอกโช้คเนี่ยมันก็จะลดความร้อนได้นะครับเราก็จะได้ feel การขับที่มันนุ่มนวลขึ้นนั่นเองนะครับการ smooth ของช่วงล่างเนี่ยก็ทำได้ดีด้วยนะครับหรือว่าโช้คของ Profender OEM 2.5 ได้เป็นตัวโช้คที่ตัวรุ่นท็อปสุดนะครับก็ถือว่าถ้าลูกค้าอยากได้ feel การขับที่มันดีที่สุดก็ต้องใส่เป็นของ OEM 2.5 แบบนี้นะครับ โช้ค Profender OEM 2.5 เนี่ยของเรามี 3 รุ่นนะที่เป็นเซ็ตโหลด 2 นิ้วนะครับมีตัวที่เป็นตัว standard เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเขาจะไม่มีการ เปลี่ยนสปริงให้มีแค่โช้คเปลี่ยนให้นะครับสปริงเดิมนะครับเปลี่ยนปีกนกให้นะแต่ถ้าเป็นรุ่น Queen Series Queen Series ก็จะเป็นตัวที่2นะครับตัวที่พอใช้งานได้นะก็จะเป็นการเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนสปริงมีปีกนกเปลี่ยนให้นะครับแล้วก็มีกระบอก sub tank ให้8ระดับแต่ถ้าท็อปสุดเลยก็จะเป็น OEM 2.5 ก็ให้ลูกค้าเลือกนะอยากได้เป็น feel แบบไหนถ้าดีสุดก็จะเป็น OEM 2.5 แบบนี้นะครับก็ท็อปแบบนี้เลยนะครับ แล้วทีนี้นะครับ ยางคันนี้เราใช้เป็นของ Toyota Open Country RT 275/55 R20 ยางขอบ 20 ยาง Toyo Open Country เนี่ยตอนนี้ถ้าในกระแสนะของ Everest เนี่ยเขาก็ใส่กันนะ Toyo นะครับ Toyo ของเราเนี่ยมี 2 แบบคือ Toyo Open Country RT กับ Toyo AT3 นะครับก็ลูกค้าก็เลือกได้นะครับถ้าอยากได้นุ่มเงียบ ก็ RT หรือ AT ก็ได้มันได้หมดอะถ้าเป็นยางโตโยนะเป็นเกรดนุ่มเงียบนะครับผมเคยขับรถ ไปส่งลูกค้านะครับประมาณ 500 โลนะครับก็ใส่ยางโตโยรับประกันได้เลยว่านุ่มเงียบแน่นอนนะผมขับรถของลูกค้าเนี่ยไปส่ง 500 โลนะโหเงียบมากนะครับขับไม่ได้ยินเสียงยางเลยนะตัวนี้นะครับแล้วใส่ไซส์กันด้วย 275/5 R20 นะครับรับประกันได้เลยว่ายางโตโยเนี่ยนุ่มเงียบจริงๆนะครับเงียบมากนะครับแล้วก็แม็กเป็นของ Ori Chapter รุ่น 5 นะครับนี่เป็นแม็ก Performing ที่มีน้ำหนักเบานะครับแม็กน้ำหนักเบาเนี่ย จะช่วยในเรื่องของการระบบการสั่นสะเทือนของช่วงล่างทำให้เวลาลูกค้าขับรถอยู่แล้วน้ำหนักมันเบาเนี่ยเราแทบจะไม่รู้เลยว่าช่วงล่างเราเนี่ยมีการกระแทกนะครับ แม็กมันจะเบาแล้วก็การวงล้อที่มันต่ำขึ้นด้วยนะครับก็ช่วยให้เราขับขี่ได้ดีขึ้นนะครับก็ถือว่าแม็ก Foaming เนี่ยก็มีหลายยี่ห้อนะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเวกนะครับ หลายยี่ห้อที่ทำออกมาน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ตัวน็อตเลแล้วก็มีการเปลี่ยนให้ด้วยนะอันนี้เป็นน็อตเลแท้ญี่ปุ่นเลยนะครับ Made in Japan เลยนะครับนี่น็อตเลแท้เลยนะครับก็ใส่ให้กับลูกค้านะครับ คันนี้ลูกค้าขอ เกรดคุณภาพพรีเมียมที่สุดน้องจัดมาเลยอย่างดีที่สุดอะไรที่มันดีที่สุดน้องจัดมาให้พี่เลยนะครับผมก็จัดให้ลูกค้าเต็ม steam เลยนะครับนี่ทั้งโช้ค Profender รุ่นท็อปยางรุ่นโตโย RT นุ่มเงียบดีที่สุดนะครับแม็ก Ori Chapter รุ่น 5 นะครับตัวนี้เป็นแม็ก Forming ด้วยน้ำหนักเบานะครับลายก้านไวสีดำเงาแบบนี้นะครับแล้วก็ไฮไลท์เลยก็คือเบรก ปั๊มเบรกไฟฟ้าของ Brembo นะครับนี่สีส้มแบบนี้เลยนะครับ 410 มิลนะขนาดจานด้านหน้า 410 มิล 6 pot นะครับก็ เปลี่ยนเบรกไฟฟ้าเนี่ยมีลูกค้าถามว่าเบรกไฟฟ้าราคาเท่านี้ทำไมมันแพงจังน้องก็ช่วยให้การเบรกของลูกค้าเนี่ยทำให้ลูกค้าเนี่ยเบรกได้ดีขึ้นนะครับเรียกว่าถ้าลูกค้าเหยียบเบรกปุ๊บเนี่ยรถอาจจะเบรกได้สั้นลงเรานึกภาพถ้ารถของเดิมเนี่ยจานเบรกเขาจะเล็กกว่าตัว Brembo ตัวนี้ใช่ไหมการเบรกมันเนี่ยมันทำให้การเบรกรถเนี่ยมันจะยาวกว่าถ้าเราเปลี่ยนเบรกให้มันใหญ่ขึ้นการเบรกก็จะสั้นลงนะครับเรียกว่าถนนย่นถนนย่นทำให้การเบรกรถเนี่ยมันทำให้สั้นลงแล้วลูกค้าก็มีความมั่นใจการเบรกมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเราเปลี่ยนเบรกเนี่ยถือว่าราคาสูงนะแต่ก็เราได้รับความปลอดภัย พอกันเลยนะครับกับระบบราคาที่เราเปลี่ยนนะครับก็ถือว่าเราได้ทั้งราคาตัวท็อปสุดนะครับก็ได้การเบรกที่ดีขึ้นนะครับเราจ่ายแพงแต่เราได้ระบบความปลอดภัยที่มีการเบรกที่ดีขึ้นแล้วก็ระบบเบรก Adaptive Cruise Control เนี่ยเป็นระบบที่ขับขี่อัตโนมัติแล้วเราเป็นเบรกไฟฟ้า 4 ต้นของตัวล้อเนี่ยทำให้การเบรกของตัวระบบเบรกของตัวรถเนี่ยมันทำให้การเบรก smooth ขึ้นด้วยนะครับเราเปลี่ยนเบรก ราคาสูงแต่เราช่วยระบบของตัวรถในการเบรกของระบบ Adaptive เนี่ยให้มันสัมพันธ์กันการเบรกก็จะดีขึ้นนะครับก็เรียกว่าทั้งช่วงล่างนะครับเราจัดเต็มให้แบบลูกค้าแบบจัดเต็มคาราเบลเลยแบบนี้นะครับก็สวยๆแบบนี้นะครับอ่ะช่วงล่างก็เท่ๆแบบนี้นะครับก็ ถือว่าลูกค้าอยากได้ตัวท็อปสุดเราก็จัดให้เลยนะครับ กล้อง360องศานะครับมีมาพร้อมกับแพ็กเกจที่เป็นแพ็กเกจ B นะครับ เพิ่ม 58,000อย่างที่ผมบอกได้กล้อง360องศา มีเซ็นเซอร์ blind spot ให้นะครับมีไฟสองเท้าด้วยเป็นแบบ LED นะครับลูกค้าเวลาเปิดรถกลางคืนนะถ้าเราไม่เห็นทางที่มาเปิดเนี่ยเราก็สามารถเนี่ย แสงสว่างนะครับเป็น LED แสงสีขาวเห็นเส้นทางแน่นอนนะครับมีเซ็นเซอร์ blind spot กล้อง360มีไฟเลี้ยวสีส้มกระจกมองข้างซ้ายขวานะครับก็ตัวท็อปเลยนะครับได้เราเพิ่มแพ็กเกจ 58,000 เราได้ระบบความปลอดภัยเหมือนตัวท็อปที่เป็นรุ่นพี่ Titanium Plus นะครับ อะคริลิกสปอร์ตสีดำด้านนะตัวนี้นะครับถ้าเป็นรุ่นไทเทเนียมเขาจะเป็นสีโครเมียมเงานะครับถ้าเป็นสปอร์ตก็จะเป็นดำด้านแบบนี้นะครับก็เราก็ดูได้ว่ารถเราเนี่ยเป็นรุ่นไทเทเนียมพลัสหรือสปอร์ตนะครับ กันสาดฟิล์มติดเรียบร้อยนะก็พร้อมส่งมอบลูกค้านะครับเบารองมือ เราก็ติดให้ลูกค้าทำเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็ในส่วนกุญแจนะครับ กุญแจเป็นแบบ smart keyless นะครับสามารถล็อกรถได้ปลดล็อกรถได้ แล้วก็สามารถเปิดฝาท้ายได้2ครั้งนะครับเรากดฝาท้าย2ครั้งเนี่ยฝาท้ายจะเด้งขึ้นแบบไฟฟ้าเลยนะครับ แล้วกุญแจของเราเนี่ยข้อดีของเขาคือล็อกเด็กได้นะอันนี้เราดึงสลักตัวนี้มานะครับเราจะล็อกเด็กได้ตัวนี้คือสลักเอาไว้ล็อกเด็ก กรณีถ้าเรามีเด็กอยู่ในรถ เรากลัวเด็กเขามาเปิดประตูเล่นเวลาเราขับขี่อยู่นะครับเราก็เอาสลักกุญแจตัวนี้เลยนะครับมาล็อกเด็กแบบนี้กรณีถ้าเราล็อกเด็กนะครับเราก็บิดให้เป็นรูปแนวนอนแบบนี้นะครับ ระบบประตูรถก็จะล็อกแบบอัตโนมัติเลยเด็กที่อยู่ในห้องโดยสารก็ไม่สามารถเปิดประตูเล่นได้เวลาเราขับขี่อยู่นะครับเราก็ปิดประตูไปเลยแบบนี้นะครับ ประตูก็จะล็อกและเหล็กก็จะไม่สามารถเปิดได้หรือกรณีถ้าเราจะปลดล็อกตัวนี้เราแค่ปลดล็อกกุญแจแบบนี้นะครับเราก็เปิดประตูออกมานะครับแล้วก็บิดกลับให้มันเหมือนเดิมเป็นรูป45องศานะแบบนี้นะครับระบบประตูนะครับก็จะกลับคืนสู่ค่าที่ไม่ได้ล็อกเด็กนะอันนี้ลูกค้าก็เอาไว้ใช้เวลาเรามีเด็กอยู่ในรถเท่านั้นเองนะครับก็ถ้าเราไม่ได้มีเด็กเราก็ใช้แบบปกติได้เลยนะครับ ทีนี้ด้านท้ายนะครับด้านท้ายเราเปลี่ยนจานเบรกปั๊มเบรกไฟฟ้านะครับด้านหน้าเนี่ยมัน410มิลนะครับด้านหลังเนี่ย400มิลนะครับพร้อมกับมอเตอร์เบรกไฟฟ้านะครับทำเบรก Brembo เป็นสีส้มแบบนี้ด้วยนะครับ เบรกไฟฟ้าเนี่ยเรามีหลายสีนะลูกค้าเลือกสีส้มนะครับก็ถือว่าเอาไม่เหมือนใครนะครับสีส้มน้อยนะสีส้มน้อยที่หลักๆที่ลูกค้าใส่กันเยอะก็จะเป็นสีเขียวมะนาวเขียวมะนาวสีแดงนะครับก็ลูกค้าใส่เยอะแต่ลูกค้าขอเป็นสีส้มไม่เหมือนใครแล้วก็จัดให้เลยนะครับ ขนาดจานหลังนี่ก็400มิลหน้า410หลัง400มิลนะพร้อมมอเตอร์เบรกไฟฟ้าด้วยนะครับและช่วงล่างของตัวเอเวอเรสต์นะครับช่วงล่างเอเวอเรสต์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับเทนหรือตัวท็อปสุดเขาจะมีวัดลิงก์ให้วัดลิงก์เนี่ยจะเป็นเหมือนกล้ามนะครับคอยยึดรถไว้นะครับเวลาลูกค้าขับความเร็วเข้าโค้งเนี่ย วัดลิงก์เนี่ยจะคอยช่วยยึดรถไว้ให้มีความ smooth ที่ดีขึ้นเวลาเราขับเข้าโค้งรถจะไม่โยกไม่โยนนะครับแล้วก็ลดการกระแทกของช่วงล่างด้วยนะครับจะได้รับความนุ่มที่มีความนุ่มเพิ่มมากขึ้นของตัววัดลิงก์นะครับก็เป็นเหมือนกล้ามนะครับคอยยึดรถไว้นะครับ ทีนี้ด้านท้ายนะครับด้านท้ายของตัว ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ Full LED นะครับไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกเป็นแบบ LED ทั้งหมดเลยนะครับก็ครอบไฟท้ายให้ด้วยเป็นสีดำเงานะครับเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ อะคริลิกคำว่าสปอร์ตเป็นสีดำเงาครับแล้วก็กันชนท้ายเป็นของวิกเตอร์พร้อมท่อคู่สี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับนี่ก็เท่ๆเลยนะครับ ของรุ่นสปอร์ตเนี่ยเขาจะมีคำว่าสปอร์ตเป็นสีดำด้านนะถ้าเป็นไทเทเนียมเขาจะมีคำว่า4x4เป็นโครเมียมสีเงาๆนะครับ แล้วก็สปอยเลอร์ด้านบนเป็นของวิกเตอร์นะเป็นทำเป็นสีเดียวตัวรถคือสีดำเงาแล้วก็ตัดเป็นสีดำด้านตรงกลางสปอยเลอร์แบบนี้นะครับ เท่ๆเลยนะสปอยเลอร์ของรุ่นวิกเตอร์นะครับและคันนี้พิเศษเราเปลี่ยนเป็นท่อของ HKS ด้วยท่อคู่ของ HKS นะเดี๋ยวผมเปิดท่อให้ดูว่าจะมีความเพราะมากแค่ไหนนะครับ เห็นไหมครับว่าเราเปลี่ยนท่อไปแล้วเนี่ยเป็นท่อคู่ออกเฉียงของ HKS เนี่ยก็จะได้รับความที่มีเสียงที่มันแบบนุ่มขึ้นนะนุ่มขึ้นไม่แว้นนะครับลูกค้าก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าเราเปลี่ยนท่อเนี่ยเสียงมันจะแป๊ดมันจะแว้นเหมือนเด็กแว้นอะไรทั่วไปนะอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เสียงนุ่มๆทุ้มๆก็เราแต่งทรงเป็นวัยรุ่นดูไบแล้วเราก็ใส่ท่อให้มันแบบดูหรูหราหน่อยนะครับก็เพิ่มเติมได้นะท่อมีหลายแบบด้วยออกคู่เฉียงออกคู่ตรงออกเดี่ยวตรงก็มีนะลูกค้าก็เลือกได้หลายแบบนะครับอยากได้แบบไหนก็ทักเข้ามาได้นะครับเราก็จัดให้แบบนี้เลยนะครับนี่ก็เป็นลูกค้าเลือกออกคู่เฉียงนะครับแบบนี้อ่ะนี่ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเราไฟท้ายไปหมดแล้ววิกเตอร์หมดแล้วเรามาฝาท้ายกันฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับนี่ฝาท้ายเราก็มีกล้อง360องศาให้นะครับตัวนี้แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้ากรณีถ้าเราเตะฝาท้ายเนี่ยเป็นแบบไฟฟ้าเราแค่ชักขาเข้าไปนิดนึงนะครับ ฝาท้ายก็จะเด้งขึ้นเป็นแบบออโต้ไฟฟ้าเลยแบบนี้นะครับนี่เป็นแบบออโต้เลยนะครับ หรือกรณีถ้าเราจะเปิดฝาท้ายแบบใช้รีโมทก็กด2ทีนะครับฝาท้ายก็จะเด้งขึ้นแบบนี้นะครับ กดด้านหน้าก็ได้นะคอนโซลด้านหน้าก็มีนะครับลูกค้าก็กดได้ไม่ว่าจะเป็นรีโมทหรือใช้เท้าเตะแฮนด์ฟรีได้นะครับใช้ได้หมดเลยนะครับ ภายในกว้างขวางนะอันนี้ อะไหล่เดิมที่เราเปลี่ยนให้กับลูกค้านะครับเราส่งคืนกับลูกค้าหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเบรกไฟฟ้านะครับโช้คเดิมท่อเดิมเราส่งคืนกับลูกค้าหมดเลยนะครับเราไม่ได้เก็บไว้เลยนะอันนี้เราส่งคืนกับลูกค้าหมดเลยนะครับ เบาะแถวที่2แถวที่3พับนอนได้นะครับลูกค้าก็สามารถขนของได้ก็เหมือนกับเป็นการสาธิตการบรรทุกของให้ด้วยนะครับ รถเอเวอเรสต์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นอย่างตัวท็อปเนี่ยภายในเนี่ยของตัวห้องโดยสารเนี่ยจะเท่ากันนะครับก็เหมาะกับลูกค้าที่เน้นการท่องเที่ยวออฟโรดนะครับวันหยุดสุดสัปดาห์พาครอบครัวไปเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือเด็กเนี่ยก็สามารถนั่งได้นะก็คือเป็นรถที่เป็นรถ PPV รถอเนกประสงค์ดีกว่าครอบครัวนะครับพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับวันหยุดสุดสัปดาห์ก็ไปแคมปิ้งกางเต็นท์ปิกนิกได้นะครับก็ถือว่าเป็นรถครอบครัวที่สามารถใช้งานชีวิตประจำวันได้ลูกค้าพาครอบครัวท่องเที่ยวได้นะครับอ่ะอันนี้มาดูภายในของฝั่งผู้โดยสารตอนหลังกันนะครับ ในส่วนภายในฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะครับก็เราก็เอาอะไหล่ของเดิมลูกค้าคืนกลับมาก็จะรกๆหน่อยนะอันนี้ภายในด้านบนนะผมต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นตัว Ten กับตัวสปอร์ตเนี่ยภายในเขาจะเป็นสีเบจแบบนี้นะถ้าเป็นตัว Titanium Plus ขับ2กับ4จะเป็นสีดำนะครับก็แตกต่างกันนะครับไม่เหมือนกันนะภายใน แล้วก็มีซันรูฟด้วย Titanium Plus มีซันรูฟ moonroof ให้นะครับ ฝั่งคนขับมีอะไรบ้างสำหรับตัว Everest Sport Package B คันนี้นะครับ ในส่วนของฝั่งผู้โดยสารคนขับนะเบาะก็เบาะไฟฟ้าปรับคู่หน้านะครับตรงนี้ เดินหน้าถอยหลังได้นะครับแล้วก็ปรับเอนเบาะได้แล้วก็มีการปรับนวดหลังกรณีถ้าเราขับรถทางไกลเนี่ยเรากลัวเราเมื่อยหลังเราก็สามารถปรับให้เบาะเนี่ยมันมาดันหลังเราไว้นะครับตัวนี้ก็ปรับได้นะครับแบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็ในส่วนของปรับกระจกไฟฟ้า4บานตรงนี้ฝั่งคนขับ เราสามารถบังคับได้เลยว่าจะล็อกกระจกหรือไม่ล็อกกระจกก็สามารถบังคับได้ฝั่งคนขับนะครับปรับพับเลนกระจกไฟฟ้า อยู่ฝั่งคนขับทั้งหมดนะครับ การปรับ ไฟออโต้นะครับคราวนี้ถ้าลูกค้าสตาร์ทรถทุกครั้งนะครับไฟตำแหน่งไฟเนี่ยเขาจะมาอยู่ที่ออโต้ เท่านั้นนะครับก็คือเป็นการเปิดปิดไฟอัตโนมัติกลางวันดับกลางคืนเปิดนั่นเองนะครับแล้วก็การปรับไฟเรือนไมล์หน้าจอ8นิ้วแบบดิจิตอลตัวนี้นะครับลูกค้าก็สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะครับการปรับเลนไฟหน้า ด้านหน้ารถนะครับกรณีถ้าเราบรรทุกของท้ายกดหน้าเชิด ไฟมันจะสูงเราก็สามารถลดไฟได้ถึง4ระดับเลยแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นระบบการตั้งเลนไฟนะครับของตัวรถนั่นเองนะอยู่ฝั่งคนขับทั้งหมด เปิดปิดไฟตัดหมอกนะครับมีช่องวางแก้วให้คู่หน้าเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ฝั่ง พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้4ทิศทางนะครับลูกค้าจะปรับพวงมาลัยเนี่ยก็สามารถยืดเข้ายืดออกได้พับลงได้แบบ4ทิศทางเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอของคนขับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยฝั่งคนขับนะด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นการเซตค่าหน้าจอของคนขับ8นิ้วนะครับมีไมวิวเดินทางน้ำมันนะครับออฟโรดนะครับการลากจูงนะครับแล้วก็ตำแหน่งของเครื่องเสียง รายการโทรศัพท์นะครับก็การตั้งค่านะครับการตั้งค่ามีอะไรบ้างนะครับเนื้อหาบนหน้าจอนะครับแล้วก็มุมมองคลาสสิกลูกค้าก็สามารถเซตค่าได้ตั้งค่าได้เลยนะครับ ก็ถือว่าในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นการเซตค่าหน้าจอฝั่งคนขับทั้งหมดเลยนะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นการใช้งานของระบบ Adaptive Cruise Control นะครับเราเพิ่มแพ็กเกจ 58,000 ระบบการใช้งานของตัวระบบเบรกอัตโนมัติเนี่ยก็จะเป็นเหมือนรุ่นท็อปเลยนะครับมี lane keeping ให้นะครับการลดออกนอกเลนนะครับเมื่อความเร็วที่ 65 ขึ้นไประบบ lane keeping ก็จะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับตัวนี้ limit คือจำกัดความเร็วนะครับเราจะให้รถเราวิ่งความเร็วจำกัดกรณีถ้าลูกค้าขับรถบนทางด่วนนะถ้าเรากลัวเราเหยียบความเร็วเกินกฎหมายที่กำหนดนะครับเราก็ล็อกความเร็วไว้เลยนะครับกด limit กดตัวนี้นะแล้วก็เซตความเร็วนะครับกดเซตบวกค้างไว้นะครับ ความเร็วเขาจะขึ้นเป็นหลักสิบให้เรานะครับเราจะล็อกไว้ที่ประมาณไม่เกิน100นะครับรถเราจะวิ่งได้แค่100เท่านั้นนะครับไม่สามารถเกิน100แล้วเพราะว่าเราจำกัดความเร็วของตัวรถไว้นั่นเองนะครับ แล้วก็ระบบ ล็อกความเร็วหรือ Adaptive Cruise Control นะครับกรณีถ้าเราขับรถทางไกลเราเกิดเราเมื่อยล้าเราก็สามารถพักเท้าได้นะครับเราจะให้รถเราวิ่งโดยอัตโนมัติพร้อมระบบเบรกช่วยแล้วก็กดระบบ Adaptive แล้วก็กดเซตบวกได้เลยแบบนี้นะครับรถจะวิ่งโดยอัตโนมัติพร้อมระบบเบรกช่วยเราจะต้องตั้งความเร็วไว้ที่เท่าไหร่นะครับลูกค้าก็สามารถเซตความเร็วได้รถจะวิ่งโดยอัตโนมัติพร้อมระบบเบรกช่วยนะครับของตัวรถนั่นเองนะครับแล้วก็การตั้งความห่างรถคันหน้านะครับเราสามารถตั้งความห่างรถหน้าได้ถึง4ขีดนะครับ1ขีด4ขีด3ขีด2ขีดนะครับ หรือ1ขีดลูกค้าก็สามารถตั้งความห่างกับรถคันหน้าได้นะครับผมแนะนำเป็น4ขีดนะเพราะว่ามันจะไม่ชิดกับรถคันหน้าเกินไปนะครับเราจะไม่ตกใจนะเวลารถเราเกิดการเบรกนั่นเองนะครับ หน้าจอนะครับก็ ของตัวคนขับก็มีทั้งการตั้งค่าหน้าจอฝั่งคนขับระบบการตั้งค่าความควบคุมความเร็วนะก็อยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาแยกกันนะครับ จอดิจิตอล8 นิ้วนะครับมีอะไรบ้างนะครับฝั่งซ้ายสุดก็คือปรับความร้อนความเย็นของอุณหภูมิน้ำนะครับตำแหน่งตรงกลางจอก็มีตำแหน่งของเลขไมล์แบบดิจิตอลนะครับ เราวิ่งที่ไหร่ความเร็วแบบดิจิตอลก็จะแสดงผลตรงหน้าจอนะครับตำแหน่งด้านล่างก็จะเป็นตำแหน่งเกียร์นะครับเราเข้าเกียร์ไหนอยู่ P R N D M นะครับตำแหน่งเกียร์ก็จะแสดงผลตรงตำแหน่งเกียร์นั่นเองนะครับด้านขวาก็จะบอกตำแหน่งของน้ำมันในถังนะว่ารถเรามีน้ำมันในถังเนี่ยกี่ขีดวิ่งกี่โลน้ำมันถึงจะถึงศูนย์นั่นเองนะครับแล้วก็หน้าจอ Sync 4A 12 นิ้วนะครับต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับเราเปิดบลูทูธเนี่ยเราก็สามารถต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะครับนี่เรามาที่สื่อเลยนะครับแล้วก็เปิดบลูทูธ เราก็เชื่อมต่อกับจอ Sync 4A 12 นิ้วได้เลยนะครับเราก็จะดู Google Map ผ่านจอมือถือ ก็จะไปลิงก์กับจอ Sync 4A 12 นิ้วได้นะครับ เปิดดูกล้อง360องศา เราจะดูกล้องรอบคันนะครับเราก็เข้ามาที่โหมดกล้องรอบคันได้นะครับ การตั้งค่ามีอะไรบ้างนะครับการตั้งค่าของตัวจอนะครับมีระบบเสียงนะครับรายการโทรศัพท์ระบบช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับระบบรถยนต์ทั่วไปการเชื่อมต่ออัปเดตซอฟต์แวร์นะครับระบบสั่งงานด้วยเสียงของ Ford หรือโหมด Wireless นะครับลูกค้าก็สามารถตั้งค่าของตัว เครื่องยนต์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบของตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบการขับขี่ก็เซตค่าได้เลยนะครับ ปรับแอร์แบบออโต้นะครับแยกซ้ายขวานะครับซ้ายเท่าไหร่ขวาเท่าไหร่ลูกค้าก็สามารถปรับได้นะครับที่ชาร์จ wireless นะครับ USB Type C อยู่คอนโซลกลางทั้งหมดนะครับ เกียร์ออโต้6 speed นะครับมีการใช้เกียร์ของเกียร์ manual ได้ด้วย ลูกค้าสามารถ change บนหัวเกียร์ได้6 speed เลยบวกลบแบบนี้นะครับก็เป็นแบบ select shift เลยนะครับ เบรกมือไฟฟ้าคอนโซลกลางด้วยนะครับ มีการปรับโหมดถึง 4 โหมดของตัว Everest Sport ของเรานะครับ โหมดแรกคือปกติ โหมดที่ 2 คือประหยัด โหมดที่ 3 คือลากพ่วงนะ โหมดที่ 4 คือถนนลื่น เราขับรถอยู่ฝนตกถนนลื่นแล้วก็ปรับมาที่โหมดถนนลื่นได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการปรับโหมดการขับขี่ถึง 4 โหมดเลยนะครับ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ เราสามารถเปิดปิดระบบเซ็นเซอร์รอบคันได้นะครับ ระบบ traction control นะครับอยู่ตรงคอนโซลกลางทั้งหมดเลยนะครับ เบาะหนังสีดำนะครับ เดินด้ายด้วยสีดำของรุ่น Everest Sport นะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ สำหรับพี่เพจทุกท่านนะครับ สนใจอยากทราบรายละเอียดแคมเปญโปรโมชั่นของรุ่น Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจ B อีก 58,000นะครับก็จะได้เป็นระบบปลอดภัยเหมือนตัวท็อปสุดเลยนะครับ ทุกอาชีพเราจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ เรามีเจ้าที่ทำสัญญาถึงบ้าน แล้วก็ส่งมอบรถถึงบ้านกันเลยนะครับ จองออนไลน์ปลอดภัย100%เราเจอหน้ากันวัดรถสำหรับเซลล์เราลูกค้านะครับ ผมจะขับรถส่งถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ามีรถอะไรแต่งที่สวยเดี๋ยวจะมารีวิวให้พี่เพจได้ดูกันอีกนะครับก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ